ถ้าคุณฟังคลิปนี้จบคุณจะฉลาดพูดครองใจคนได้แน่นอน สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังมาพบกันอีกแล้วกับช่อง podcast เปลี่ยนชีวิตพัฒนาตัวเองสำหรับใครที่เข้ามาแล้ว ช่วยกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆออกมาแบบนี้ ขอบคุณมากครับ คุณเคยไหมที่พูดออกไปแล้วอีกฝ่ายไม่เข้าใจ หรือพูดดีแค่ไหนก็เหมือนไม่มีใครอยากฟัง ความสามารถในการพูดไม่ใช่แค่เรื่องของคำสวยหรู แต่คือศิลปะของการสื่อสารที่เข้าไปถึงใจคน และในยุคนี้ใครที่พูดเป็นสื่อสารได้อย่างมีพลัง คือคนที่มีอิทธิพลสร้างโอกาสและครองใจผู้คนได้อย่างแท้จริง การพูดที่ครองใจคนไม่ใช่การพูดเยอะ แต่คือการพูดให้ใช่ในเวลาที่เหมาะสม พูดให้คนรู้สึกว่าคุณเข้าใจเขา และที่สำคัญที่สุดพูดแล้วคนอยากฟังอีก ในคลิปนี้คุณจะได้เรียนรู้ เทคนิคการพูดให้ตรงใจไม่ว่ากวน เคล็ดลับการใช้คำที่ทำให้คนรู้สึกเชื่อใจ วิธีฟังอย่างลึกซึ้งเพื่อพูดกลับได้อย่างมีพลัง การสร้างภาษากายเสียงและน้ำเสียงที่ทำให้คนคล้อยตาม เทคนิคเปลี่ยนคำพูดธรรมดาให้กลายเป็นแรงบันดาลใจ การพูดดีไม่ใช่พรสวรรค์แต่มันคือทักษะ และคุณก็ฝึกมันได้ตั้งแต่วันนี้ ดูให้จบแล้วลองนำไปใช้ คุณจะพบว่าคนรอบตัวเริ่มฟังคุณมากขึ้น และโอกาสดีๆจะเริ่มเข้ามาโดยที่คุณไม่ต้องไล่ตามมันเลย หนึ่ง เข้าใจความรู้สึกของผู้ฟังก่อนคิดจะพูดอะไรออกไป ก่อนที่คุณจะพูดอะไรออกไปคำถามแรกที่คุณควรถามตัวเองไม่ใช่ ฉันจะพูดอะไรดี แต่คือสิ่งที่ฉันจะพูดตอบโจทย์ความรู้สึกของผู้ฟังหรือไม่ เพราะมนุษย์เราไม่ได้จดจำคำพูดเท่ากับที่เราจดจำความรู้สึกที่ได้รับจากคำพูดนั้น บางครั้งคุณพูดดีมากใช้ถ้อยคำที่สวยงามดูฉลาดหลักแหลม แต่ถ้ามันไม่สัมผัสใจคนฟังไม่เกี่ยวข้องกับชีวิตเขาหรือแสดงออกถึงการไม่เข้าใจเขา คำพูดของคุณก็จะกลายเป็นแค่เสียงรบกวน ความฉลาดในการพูดไม่ได้เริ่มจากปากแต่เริ่มจากใจ เมื่อคุณเข้าใจว่าเขารู้สึกยังไงเขาคิดอะไรเขาเจออะไรมาก่อนหน้านี้ คำพูดของคุณจะเปลี่ยนไปทันทีมันจะไม่ใช่แค่การสื่อสาร แต่มันจะกลายเป็นการเชื่อมต่อที่ลึกซึ้ง ยกตัวอย่างง่ายๆ ลองนึกถึงเพื่อนที่กำลังเครียดเพราะทำงานพลาด หากคุณพูดว่าเอาน่ามันไม่เป็นไรหรอก ฟังดูดีแต่ไม่ใช่การเข้าใจ ในขณะที่หากคุณพูดว่า เราเข้าใจว่าเธอคงรู้สึกแย่มาก แต่เธอก็พยายามเต็มที่แล้วนะแล้ว มันคือบทเรียนที่คนเก่งทุกคนต้องเจอ นี่คือคำพูดที่แตะหัวใจ เพราะมันแสดงถึงการเข้าใจความรู้สึกเขาอย่างแท้จริง จุดเริ่มต้นของการครองใจคนด้วยคำพูด ไม่ใช่เทคนิคแพรวๆหรือคำศัพท์สวยหรู แต่คือความเข้าใจและความใส่ใจที่คุณมีต่อผู้ฟัง ถ้าคุณเข้าใจจิตใจเขาได้จริงคำพูดของคุณจะมีพลัง แม้จะเป็นประโยคธรรมดาแต่มันจะเปลี่ยนความสัมพันธ์ และเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ อย่างเหลือเชื่อ สอง. พูดให้น้อยแต่ตรงจุดและมีความหมาย ในโลกที่คนส่วนใหญ่มักรีบพูดเพื่อแสดงความคิดหรือเพื่อเอาชนะการสนทนา คนที่พูดน้อยลงกลับน่าฟังมากขึ้นไม่ใช่เพราะเขาเงียบ แต่เพราะทุกคำที่เขาเลือกพูดมันมีพลัง ศิลปะของการพูดไม่ได้อยู่ที่การพูดยาวหรือพูดมาก แต่มันอยู่ที่การเลือกคำที่ใช่ เพื่อสื่อสารสิ่งที่สำคัญให้กระชับตรงประเด็นและกินใจ เพราะในความเป็นจริงคนเราไม่ได้มีเวลามากพอจะฟังทุกอย่าง แต่เขาจะตั้งใจฟังคนที่พูดตรงใจ และทำให้เขารู้สึกบางอย่าง ได้ภายในไม่กี่ประโยค ลองสังเกตคนที่พูดแล้วมีพลังเช่น ผู้นำนักพูดหรือแม้แต่คนที่เพื่อนๆไว้ใจ คุณจะพบว่าพวกเขาไม่เคยพูดพร่ำเพรื่อ แต่พวกเขาจะฟังมากกว่าพูด เพื่อเข้าใจสถานการณ์และเลือกจังหวะพูดที่เหมาะสม และเมื่อพูดพวกเขาจะพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง ถ้อยคำที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งสะเทือนอารมณ์หรือจุดประกายความคิด การพูดที่ดีจึงเหมือนการยิงลูกศร ไม่ต้องยิงรัวแต่ต้องเล็งให้แม่นและยิงเพียงครั้งเดียวให้ถึงเป้า คำพูดที่ชัดเจนตรงประเด็นจะช่วยให้ผู้ฟังเข้าใจคุณและเชื่อมั่นในตัวคุณ มากกว่าคำพูดมากมายที่ฟังแล้วสับสน จำไว้เสมอว่า ไม่ใช่ทุกคำที่พูดจะทำให้คนจำแต่คำที่ใช่จะฝังลึกในใจคนฟังไปอีกนาน ดังนั้นหากคุณอยากเป็นคนที่พูดแล้วคนอยากฟัง อย่าเพิ่งคิดว่าจะพูดอะไรให้เยอะ แต่จงคิดว่าอะไรที่ควรพูดและพูดแบบไหนให้คนรู้สึกว่ามันมีความหมายกับเขา สาม. ใช้น้ำเสียงและภาษากายให้สอดคล้องกับสิ่งที่พูด คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดว่าคำพูดคือทุกอย่างในการสื่อสาร แต่ในความเป็นจริง งานวิจัยทางจิตวิทยาชี้ให้เห็นว่า สิ่งที่คนฟังรับรู้และเชื่อถือมาจากสามส่วนหลักคือ คำพูด verbal ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ น้ำเสียง vocal tone ประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ภาษากาย body language ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าต่อให้คุณพูดด้วยคำพูดที่ดีที่สุด แต่หากน้ำเสียงของคุณดูลังเลหรือภาษากายของคุณสื่อถึงความไม่มั่นใจ ผู้ฟังก็จะไม่รู้สึกคล้อยตามและอาจไม่เชื่อถือในสิ่งที่คุณพูดเลย น้ำเสียงคือตัวถ่ายทอดอารมณ์ที่ทรงพลังที่สุด เสียงที่มั่นคงแสดงถึงความเชื่อมั่น เสียงที่นุ่มนวลช่วยปลอบโยนและสร้างความไว้ใจ ในทางตรงกันข้ามเสียงที่ดังเกินไปอ่อนแรงเกินไปหรือขึ้นเสียงผิดจังหวะ อาจทำให้ผู้ฟังรู้สึกอึดอัดหรือเข้าใจผิดเจตนาของคุณทันที ส่วนภาษากายนั้นก็สำคัญไม่แพ้กัน ท่าทางของคุณการสบตาการยิ้มการเคลื่อนไหวมือ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นภาษาเงียบที่ผู้ฟังรับรู้ได้โดยไม่ต้องใช้คำพูด การยืนหลังตรงมองตาผู้ฟังและใช้มือประกอบอย่างเป็นธรรมชาติ สามารถทำให้คุณดูน่าเชื่อถือและดึงดูดความสนใจได้โดยไม่ต้องพูดเยอะ ในทางกลับกันหากคุณพูดด้วยมือที่กอดอกหน้าตาเฉยชาหรือไม่สบตาเลย แม้คำพูดจะดีแค่ไหนผู้ฟังจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้เปิดใจจริงๆ การพูดที่ครองใจคนไม่ใช่แค่เรื่องของพูดอะไร แต่คือเรื่องของคุณถ่ายทอดมันออกไปยังไง เพราะสุดท้ายแล้วคนฟังจะไม่ได้จำแค่สิ่งที่คุณพูด แต่เขาจะจำว่าเขารู้สึกยังไงเมื่อฟังคุณพูด ฝึกใช้น้ำเสียงและภาษากายให้สอดคล้องกับใจความ พูดด้วยพลังจากข้างในแสดงออกด้วยความจริงใจจากภายนอก แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่พูดแล้วคนเชื่อพูดแล้วคนไว้ใจและพูดแล้วคนรู้สึกดี สี่ ฟังให้ลึกก่อนพูดให้โดน การพูดที่มีพลังเริ่มจากการฟังให้เป็น เพราะคนที่ฟังอย่างลึกซึ้งเท่านั้นถึงจะพูดในสิ่งที่ตรงใจคนฟังได้จริงๆ ปัญหาของการสื่อสารในทุกวันนี้คือคนส่วนใหญ่ฟังเพียงเพื่อตอบกลับ ไม่ใช่ฟังเพื่อเข้าใจ เรามักรอจังหวะที่จะพูดมากกว่าที่จะเปิดใจฟังอีกฝ่ายอย่างแท้จริง และนั่นแหละคือเหตุผลที่คำพูดของเราไม่เคยเข้าถึงใจใคร การฟังอย่างตั้งใจไม่ใช่แค่ได้ยินคำพูด แต่มันคือการจับอารมณ์ความรู้สึกและเจตนาที่ซ่อนอยู่ในคำนั้น มันคือการอ่านภาษากายฟังเสียงในใจของเขาและรับรู้ว่า ตอนนี้เขาต้องการอะไรจากเรา การเข้าใจตรงนี้ จะเปลี่ยนคุณจากแค่คนพูดเก่งไปเป็นคนที่มีอิทธิพลทางใจ ตัวอย่างง่ายๆ หากมีเพื่อนมาระบายว่าเหนื่อยกับงานมากเลย คนทั่วไปอาจตอบว่าสู้ๆนะ หรือลองคิดบวกดูสิ แต่คนที่ฟังอย่างลึกจะถามต่อว่า งานช่วงนี้มีอะไรที่ทำให้รู้สึกแย่เป็นพิเศษไหม หรือแม้แต่แค่พูดว่า เราอยู่ตรงนี้นะถ้าอยากระบาย เพียงเท่านี้ก็เพียงพอที่จะทำให้คนรู้สึกว่าคุณเข้าใจจริงๆ และเมื่อคุณพูดหลังจากการฟังอย่างแท้จริง คำพูดของคุณจะทรงพลังโดยไม่ต้องพยายาม เพราะมันจะตรงประเด็นตรงความรู้สึกและทำให้คนรู้สึกว่า นี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการได้ยิน จำไว้ว่าการฟังไม่ใช่การนิ่งเฉย แต่คือการเปิดใจเพื่อรับโลกของอีกฝ่ายเข้ามาก่อน แล้วจึงค่อยพูดบางอย่างกลับไปอย่างมีน้ำหนักและความหมาย ถ้าคุณอยากเป็นคนที่พูดแล้วคนเชื่อฟัง จงเริ่มจากการเป็นคนที่คนอยากเล่าให้ฟังก่อนเสมอ ห้า พูดจากความจริงใจไม่ใช่เพื่อเอาชนะหรือเอาใจ ในท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าคุณจะใช้เทคนิคเก่งแค่ไหน เสียงจะไพเราะท่าทางจะมั่นใจหรือคำพูดจะเรียบเรียงสวยงามเพียงใด สิ่งเดียวที่คนจะรับรู้ได้แน่นอนก็คือ ความจริงใจของคุณ คนเรามีเซนส์ที่แม่นยำในการจับความรู้สึก หากคุณพูดเพราะต้องการเอาชนะหรือแค่หวังผลอะไรบางอย่าง แม้คุณจะพูดดีแค่ไหนคนก็จะรู้สึกบางอย่างไม่ถูกต้อง และหมดความเชื่อมั่นในคุณในที่สุด แต่หากคุณพูดด้วยเจตนาบริสุทธิ์ แม้คำพูดจะไม่ได้สละสลวย แม้คุณจะพูดติดติดขัดขัดๆหรือยังไม่มั่นใจนัก แต่ถ้ามันมาจากใจจริง ผู้ฟังจะรู้สึกถึงความจริงใจนั้นทันที และนั่นแหละคือพลังที่แตะหัวใจคนได้ลึกที่สุด จำไว้ว่าคนที่พูดแล้วครองใจคนไม่ใช่คนที่พูดเก่งที่สุด แต่คือคนที่พูดด้วยใจที่สุด จงซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง พูดด้วยความเคารพต่อใจของคนฟัง ไม่เสแสร้งไม่เกินจริง และไม่พยายามทำให้ตัวเองดูดีเกินความจำเป็น แล้วคำพูดของคุณจะกลายเป็นสะพานที่เชื่อมใจคนได้ โดยไม่ต้องพยายามเลยแม้แต่นิดเดียว หก เลือกเวลาที่ใช่เพราะคำพูดจะมีค่าก็ต่อเมื่อพูดในจังหวะที่ถูกต้อง แม้คุณจะมีคำพูดที่ดีมีเนื้อหาที่ใช่ แต่หากคุณพูดในเวลาที่ไม่เหมาะสมคำพูดเหล่านั้นก็อาจถูกปฏิเสธ หรือแย่กว่านั้นคือทำร้ายความสัมพันธ์โดยไม่รู้ตัว จังหวะเวลาคือหัวใจลึกๆที่มักถูกมองข้ามในการสื่อสาร เพราะคนเรามีอารมณ์มีสถานการณ์มีช่วงเวลาที่พร้อม เปิดใจ และช่วงเวลาที่ปิดตัวโดยไม่รู้ตัว คุณอาจจะให้คำแนะนำที่ดีที่สุด แต่ถ้าอีกฝ่ายกำลังโกรธกำลังเสียใจ หรือยังไม่พร้อมรับฟัง สิ่งที่คุณพูดจะกลายเป็นแรงกดดัน แทนที่จะเป็นพลังบวก บางครั้งการยังไม่พูดก็คือทักษะที่ทรงพลัง เพราะมันแสดงถึงความอดทนความเข้าใจและการรอจังหวะที่เหมาะสม เมื่อถึงเวลาที่ใจอีกฝ่ายเปิดคำพูดธรรมดาธรรมดาก็อาจกลายเป็นแสงสว่างในใจเขาได้ และในทางกลับกันเวลาที่เหมาะสมอาจไม่ใช่ ช่วงเวลาที่คุณพร้อมจะพูด แต่มันคือช่วงเวลาที่เขาพร้อมจะฟัง และนี่คือสิ่งที่นักพูดเก่งๆ ผู้นำที่ดีหรือแม้แต่เพื่อนที่เข้าใจกันมักทำได้ดีเสมอ จำไว้ว่า คำพูดดีจังหวะที่ใช่อิทธิพลในใจคน คำพูดดีจังหวะผิดเสียงที่หล่นหายไปในความเงียบ จงให้คุณค่ากับเวลาในการพูดเหมือนกับที่คุณให้คุณค่ากับคำพูด พูดในตอนที่คนพร้อมฟังแล้วคุณจะกลายเป็นคนที่พูดน้อยแต่มีคนจดจำเสมอ เจ็ด สร้างความรู้สึกเรามากกว่าฉันทุกครั้งที่พูด หนึ่งในความผิดพลาดที่คนส่วนใหญ่มักไม่รู้ตัวคือการพูดจากมุมของตัวเองมากเกินไป แม้จะไม่ได้เจตนาให้ดูเห็นแก่ตัวแต่เมื่อคำพูดเต็มไปด้วยคำว่า ฉันคิดว่า ฉันว่า ฉันเคย ฉันต้องการ มันอาจทำให้ผู้ฟังรู้สึกห่างไกล และไม่รู้สึกเชื่อมโยงกับสิ่งที่คุณพูดเลย ในทางกลับกันคนที่พูดแล้วเข้าถึงใจคนได้จริงจะรู้จักเปลี่ยนจากคำว่า ฉันเป็นเรา เพราะคำว่าเราคือพลังแห่งการเชื่อมโยง มันทำให้คนฟังรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องที่คุณพูด มันสร้างความรู้สึกร่วมมือแทนที่จะเป็นการสั่งหรือชี้นำ ยกตัวอย่างง่ายๆ แทนที่จะพูดว่าฉันอยากให้คุณปรับตัวมากกว่านี้ ให้พูดว่าเราน่าจะหาทางปรับตัวเข้าหากันมากขึ้นนะ แทนที่จะพูดว่าฉันรู้ว่าฉันถูก ให้พูดว่าเรามาช่วยกันหาความจริงที่ดีที่สุดสำหรับทั้งสองฝ่ายดีกว่าไหม คุณจะเห็นว่าแค่เปลี่ยนวิธีพูดนิดเดียว แต่น้ำหนักของคำพูดเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากคำพูดที่อาจทำให้รู้สึกถูกตัดสิน กลายเป็นคำพูดที่ดึงให้เข้าใกล้ เพราะในโลกนี้ไม่มีใครอยากรู้สึกว่ากำลังถูกสั่ง หรือกำลังถูกตัดสิน แต่ทุกคนล้วนต้องการรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของการพูดคุยนั้น และนี่คือหัวใจของการพูดที่ครองใจคน ไม่ใช่แค่การพูดให้คนฟังแต่คือการพูดให้คนรู้สึกว่าเขามีคุณค่า ถ้าคุณอยากพูดแล้วเปลี่ยนความสัมพันธ์พูดแล้ว ดึงดูดใจพูดแล้วนำพาใครสักคนให้เติบโต จงจำไว้เสมอว่าจงพูดให้เขารู้สึกว่าเราอยู่ฝั่งเดียวกัน เพราะความรู้สึกเราจะเปลี่ยนบทสนทนาให้กลายเป็นการเชื่อมโยงหัวใจได้เสมอ